สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับผมพบกับผมคุณพลังอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆนะครับผมจากห้องเรียนในคลาส ดี ที เอส นะครับผมอยากจะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆในการที่เราจะใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้านะครับผมผมอยากจะมาแชร์ไอเดียสั้นๆให้กับพี่น้องฟังนะครับผมซึ่งจะทำให้การใคร่ครวญของอ่าพี่น้องจะไม่น่าเบื่ออีกต่อไปนะครับผมพี่เขายกตัวอย่างมาว่าหลายๆครั้งเองก็ดีเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์เราอ่านแบบเนื้อหาแบบเป็นบทเป็นบทใช่ไหมครับผมหรือเป็นเรื่องราวหรือว่าเป็นคล้ายบทความหรือว่าเป็นเรื่องราวใหญ่ๆเลยนะครับผมซึ่ง อ่าเปรียบเสมือนกับการที่เรากินอาหารบุฟเฟ่ต์นะครับผมที่เราการที่เราอยากกินอาหารบุฟเฟ่ต์ใช่ไหมครับผมเราก็อยากกินหลายๆเมนูเนาะเราก็ไปตักแต่ละชิ้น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 มารวมกันนะครับผมแล้วก็เราก็กินเยอะที่สุดเท่าที่เราจะกินได้แต่ว่าในการที่เราจะใคร่ครวญพระคำของพระเจ้านะผมจะเป็นเหมือนกับการที่เราเลือกหยิบอาหารชิ้นใดชิ้นหนึ่งนะครับผมแล้วก็กินแล้วก็สัมผัสถึงรสชาติของมันจริงๆนะครับผมเพราะว่าบางครั้งการที่เรากินอาหารบุฟเฟ่ต์ใช่ไหมครับเราต้องการกินแบบเยอะๆก็จะทำให้เราพลาดโอกาสในการที่สัมผัสถึงรสชาติที่แท้จริงของมันนะครับผมมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับผมซึ่งเราจะไปดูวิธีการกันนะผมว่าทำยังไงกันนะครับผมอย่างแรกเลยก็คือให้เราหาพระคัมภีร์กันนะครับผม step แรกก็คือการอ่านนะครับผม เราสามารถอ่านออกเสียงหรือว่าอ่านในใจก็ได้นะครับผมหลังจากนั้นเมื่อเราอ่านเสร็จแล้วนะครับผมก็ให้เราเขียนนะครับผมเขียนออกมานะครับผมจะเป็นคำต่อคำเลยก็ได้นะครับจะเป็นคำต่อคำตามพระคัมภีร์เลยก็ได้นะครับผมให้เราเขียนออกมาก่อนหลังจากเราเขียนคำที่ อ่ามาจากพระคัมภีร์เสร็จแล้วก็ให้เราอ่านอีกรอบหนึ่งนะครับผมและหลังจากนั้นให้เราเขียนออกมาเป็นถ้อยคำของเราเองนะครับผมในฉบับที่เรารู้สึกว่าพระวจนะตอนนี้พูดกับเราแบบอย่างนี้นะครับผมอย่างที่สามนะครับผมก็ให้เราพูดออกมานะครับผมพูดในสิ่งที่เราเขียนนะครับผมออกมาอย่างที่สี่นะครับผมก็เป็นการที่เราจะ อ่าร้องเพลงนะครับผม ร้องเพลงนะครับผมร้องเพลงถึงสิ่งที่พระคัมภีร์ตอนนั้นพูดกับเรานะครับผมเราก็สามารถที่จะร้องมันออกมานะครับผมอย่างที่ห้านะครับผมก็เป็นการที่เราจะอธิษฐานนะครับผมการที่เราจะอธิษฐานขอบคุณพระเจ้านะครับผมแล้วก็เป็นการที่เราจะ ประกาศความจริงของพระเจ้าด้วยในพระคำนั้นนะครับผมเหนือชีวิตของเรานะครับผมแล้วก็เรายังสามารถใช้พระคำตอนนั้นนะครับผมเป็นการที่เราจะอธิษฐานวิงวอนเผื่อผู้อื่นแล้วก็ มีข้อเสนอแนะอย่างหนึ่งนะครับผมก็แน่นอนว่าในตอนที่เรา กำลังทำการใคร่ครวญแบบนี้ใช่ไหมครับผมหลายๆครั้งมันก็จะมีความคิดต่างๆขึ้นมานะครับผมหรือมีบางสิ่งบางอย่างที่ดึงความสนใจของเราออกไปนะครับผมทีก็คือว่าสมมุติเราอ่ามีกระดาษอยู่หนึ่งแผ่นใช่ไหมครับผมก็ อ่าเมื่อมีสิ่งอะไรก็ตามที่แบบดึงความสนใจเรานะครับผมก็ให้เราที่จะจดมันเขียนไว้ตรงมุมของกระดาษนะครับผมก็เมื่อมีสิ่งนั้นเด้งขึ้นมานะครับผมขึ้นมาในหัวเราแล้วก็เขียนสิ่งนั้นแล้วก็ กลับไปทำ กลับไปใคร่ครวญต่อนะครับผมแล้วเราจะมาลองด้วยกันนะครับผมเราจะมาเปิดพระวจนะคำของพระเจ้าไปด้วยกันเลยนะครับผมหยิบมือถือทุกคนขึ้นมาเลยนะครับโอเคอันนี้สมมุติว่ามีสามข้อนะสมมุติว่าสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้านะครับผมข้อที่เก้าข้อสิบข้อสิบเอ็ดนะครับผมสามข้อนะเพื่อนๆก็จะเห็นขึ้นมาในมือถือผมเดี๋ยวผมจะเอาภาพขึ้นมานะครับผมก็อย่างแรกนะครับผมอย่างที่เราพูดนะครับคือ step แรกก็คือการอ่านนะครับผมเราจะมาอ่านกันก่อนนะครับผม คนหนุ่มจะรักษาวิถีทางของตนให้บริสุทธิ์ได้อย่างไร ก็โดยปฏิบัติตามพระวจนะของพระองค์ ข้าพระองค์แสวงหาพระองค์ด้วยสุดใจ ขออย่าให้ข้าพระองค์หลงไปจากพระบัญญัติของพระองค์ ข้าพระองค์ได้เก็บรักษาพระดำรัสของพระองค์ไว้ในใจ เพื่อข้าพระองค์จะไม่ทำบาปต่อพระองค์นะครับผมเมื่อเราอ่านแล้วนะครับผม อย่างแรกก็คือว่าให้เราเขียนตามในข้อพระคัมภีร์เลยนะครับผม คำต่อคำเลยนะครับผม สเต็ปต่อไปนะครับผม เขียนด้วย อ่า ด้วยคำของเราเอง คำของเราเอง ผมขอแบบในฉบับผมนะ พระคำพระองค์ พระคำพระองค์ หลังจากที่เราเขียนเสร็จแล้วนะครับผม ขั้นตอนที่สามนะครับผม ก็เป็นการที่เราจะพูดออกมา พระคำพระองค์เป็นเข็มทิศในการดำเนินชีวิตของลูก จะไม่หลงไปจากพระองค์ ลูกเสาะหาพระองค์ด้วยสุดใจ พระคำพระองค์ที่อยู่ในใจนำลูกให้อยู่ในทางแห่งความชอบธรรมของพระองค์ หลังจากนั้นเราก็จะมาร้องเพลงนะครับผม พระคำพระองค์เป็นเข็มทิศ ในการดำเนินชีวิตของลูก จะไม่หลงไปจากทางพระองค์ ลูกเสาะหาพระองค์สุดหัวใจ พระคำพระองค์ที่อยู่ในใจ นำลูกให้อยู่ในทางแห่งความชอบธรรม ของพระองค์ โอเคนะครับผม ตอนนี้เราก็จะเข้าสู่สเต็ปสุดท้ายนะครับผม ก็คือการอธิษฐานนะครับผม ก็ อ่า เราสามารถที่จะอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าครับ ลูกขอบคุณพระองค์เองก็ดีสำหรับพระคำของพระองค์เองที่ อ่า ที่ย้ำเตือนลูกเองว่าลูกสามารถรักษาชีวิตของลูกให้บริสุทธิ์เองก็ดีอยู่ โดยพึ่งพาพระคำของพระองค์พระเจ้า และลูก ขอประกาศเหนือชีวิตของลูกเองดี ลูกอยากที่จะแสวงหาพระองค์ด้วยสิ้นสุดใจของลูกและให้พระองค์ อ่า เป็นศูนย์กลาง รวมถึงเป็น ที่หนึ่งในชีวิตของลูกในทุกๆด้านเองครับพระเจ้า และลูกก็อยากที่จะ อ่า รักพระองค์ ลูกอยากที่จะเกลียดความบาป เกลียดในสิ่งที่พระองค์อยาก เกลียดในสิ่งที่พระองค์เกลียดนะครับพระเจ้า และลูกอยากจะเป็นเหมือนของพระองค์ด้วย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อย่างนี้นะครับผม เราก็สามารถนำไปเป็นคำอธิษฐานที่สามารถอธิษฐานวิงวอนเพื่อผู้อื่นได้นะครับผม พระเจ้าเราอยากจะอธิษฐานเพื่อสำหรับคนหนุ่มสาวเองก็ดี ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มสาวคริสเตียน หรือว่าหนุ่มสาว อ่า ต่างๆที่เขากำลัง อ่า แสวงหาสิ่งต่างๆในโลก หรือว่าถูกสิ่งต่างในโลกที่ดึงพาเขาออกไปห่างจากพระคำของพระองค์ เราขออธิษฐานพระองค์ทรงปกป้อง หนุ่มสาวเหล่านั้นเองก็ดีที่เขาจะ อ่า ตระหนักถึงว่าพระคำของพระองค์นั้นเป็นเข็มทิศในการดำเนินชีวิตของเขาเองก็ดี เราขออธิษฐานสำหรับคนเหล่านั้นที่เขาจะยึดมั่นในพระคำของพระองค์รวมถึงคนต่างๆที่อาจจะผิดพลาดพลั้งไปแล้ว ที่พระองค์จะทรงให้เขานั้นที่จะพร้อมที่จะกลับมาหาพระองค์และได้รับการเสริมกำลังซึ่งจากพระองค์ด้วย และขออธิษฐานฝากหนุ่มสาวเหล่านี้ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนประมาณนี้นะผมก็จบไปแล้วนะครับผมสมมติถ้าเพื่อนๆลองไปทำแล้วก็ work นะผมก็สามารถที่จะที่จะแบ่งปันให้กับผมได้นะผมก็ผมก็อยากจะลองทำมากขึ้นมากขึ้นในทุกๆวันของเรานะผมก็เชื่อว่าพระเจ้าจะทำงานในชีวิตของเพื่อนๆทุกคนนะครับผมก็ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับบ๊ายบาย